สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง KAITOM KUNG นะคะ วันนี้จะมาบอกกิจกรรมฟรีๆ ที่สายฟรีไม่ควรพลาดนะคะ ใครชอบของฟรีนี่เข้ามาช่องนี้ได้เลย ก็คือเราต้องกดไปที่ตารางก่อนอันดับแรกนะคะ แล้วก็กดไปที่ประกาศ หลังจากนั้นก็กดเข้าเว็บกิจกรรมราชันคอบรา เห็นไหมคะ กิจกรรมมันมาตั้งแต่วันที่ 12 กุมภาแล้ว มันจะได้อะไรบ้างก็เข้าไปชมกันเลย เข้าไป เสร็จปุ๊บ หน้ามันก็จะเป็นหน้าแบบนี้ขึ้นมานะคะ ภารกิจ มันก็จะมีภารกิจรายวันให้เก็บก็คือ ล็อกอินก็คือได้และ 1 อัน เล่นเกม 1 เกมได้ 1 อัน เล่น 3 เกม 1 อัน เล่น 5 เกมก็ได้อีก 1 อัน ทั้งหมดต่อวันนะคะ มันจะได้ 4 อันด้วยกัน คือถ้าครบ 5 อันแล้วเราก็จะได้คูปองโกรอยัล ครบ 10 อันก็จะได้คูปองไดมอนด์รอยัล ครบ 20 อันนะคะ ก็จะได้ระเบิดคอบราสไตร์ไปเลย คือง่ายมากเลย ก็แค่อย่าลืมเข้ามาเก็บกัน กิจกรรมก็คือเวลาเราเข้ามาเก็บแล้วใช่ไหมคะ มันก็จะ refresh ภารกิจอีกก็ต่อเมื่อเราเก็บ 4 อันนี้ครบไปแล้ว มันก็จะเริ่มรีภารกิจใหม่หลังจากครบ 24 ชั่วโมงของเวลาที่เราเก็บไปวันนี้ ก็คือพรุ่งนี้ก็จะเป็นเวลาเดิมที่เราสามารถเก็บได้นะคะ คือกิจกรรมมีแค่นี้เองง่ายมาก ของฟรีๆแบบนี้ไม่ควรพลาดนะคะ <laughs> ระยะเวลากิจกรรมนะคะ มันมีตั้งแต่วันที่ 12 กุมภาพันธ์ถึง 28 กุมภาพันธ์นั่นเอง อ้อ จากที่เราเก็บไอ้ตรงนี้ไปอะ ที่มันจะเป็นการ์ดงูมั้ง เราก็จะได้ของสุ่ม เช่นพวกตาล่าสังหาร กองไฟ แอร์ดรอป อาหารของคู่หูเราด้วยอะไรแบบนี้ แล้วก็แผนที่เสบียงของสุ่มเล็กๆน้อยๆจาก GM ไป คือกิจกรรมนี้ง่ายมากก็มีแค่นี้เลยค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดกิจกรรมดีๆแบบนี้ก็กด Subscribe ให้ช่อง KAITOM KUNG ด้วยนะคะ ฝากติดตามผลงานของ KAITOM KUNG ด้วยนะคะ จะออกมาเรื่อยๆเลย สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ